ขึ้นลายแป้งโดเลยครับ เพโด เอาไม่ติดลายเหรอลูกรอบนี้ โอ้โหมีทำลายด้วยดูสิเป็นรูเลย สวยจัง เอาลืมใส่หรือเปล่า ลืมใส่สีเขียวเปล่า <laughs> โอ้คงลืมใส่สีเขียวหรือเปล่า อ๋อเอาไปอบข้างในเหรอลูก
ใช่
อ๋อทำเสร็จแล้วต้องไปอบด้วยใช่ไหม อ๋อโอเค โอ้ยอบสีเหลืองด้วยโอเค อืมเก่ง เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
เอาช้อนตักฟง ช้อนอยู่ไหน สีเขียวอะ
จะทำเค้กของหมามาจะทำเค้กของฟูจะทำเค้กของฟู
ตักไม่ได้เอาช้อนสีฟ้าตักไหม ช้อนไหนดีที่ตักได้ พอแล้วแหละลูกแค่นั้นก็บีบออกมาได้แล้ว ที่พื้นนะ ที่หัวเข่าคง อันนี้แหลมไหม ช่วยจิ้มที่หัวมัน
อืม
ขนมเค้กฟงๆเสร็จแล้วใช่ไหม?